สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ผมเช่นเคยครับช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งนะครับเนาะ นี่พามาดูS700 ของเราครับ ก็ เปลี่ยนยางครับ ไปได้ยางมาใหม่จาก เสี่ยเต้ยครับนี่ เสี่ยเต้ยดิสวน สีเกตครับนี่ บริจาคมาครับบิดโต้นะครับนี่ เป็นเบอร์ อะไรวะ168หรือเปล่า โอ้275ครับนี่ ยาง275ครับอันนี้ เปลี่ยนเอาเบอร์อะไรออก 11R 22.5ครับ อันนี้ก็ 22.5เหมือนกันครับแต่ว่าเป็นยางเบอร์ยาง275ครับผม นี่ เพราะว่าล้อตามมันใหญ่ครับมันใหญ่ปุ๊บแล้วเวลาวิ่งมันโดดครับต้องเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าวิ่งแล้วมันสองคานเนาะเหมือนเราตกหลุมหลุมเดียวแต่โดดสองครั้งอ่ะ ก็เลยได้สูตรมาครับนี่ก็เลยไปจัดยางมา ได้มา4เส้นครับแบ่งคนละ2เส้นกับซุปเปอร์เกรดครับเสี่ยตินเอาไป2ผมเอา2ครับนี่ ก็เลยเดี๋ยวมาเปลี่ยนวันนี้ครับเดี๋ยวมาลอง ดูว่ามันจะวิ่งนิ่มดีไหมแต่มัน ไม่สวยครับเพราะว่าผมเว้า หลบล้อตรงนี้ไปแล้วครับหลบยางใหญ่ไปแล้วแล้วเรามาใส่ยางเล็กมันจะดูไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็ถ้ามันวิ่งนิ่มก็โอเคครับแต่ถ้าวิ่งไม่นิ่มเราก็ใส่คืนครับไม่ยากครับแค่นี้จิ๊บจิ๊บนะพี่น้อง เดี๋ยวช่างกำลังถอดให้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ข้างหน้าก็ 11R เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆก่อน นี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นะเพราะว่า ผมจะบอกสูตรเลยนะครับ12ล้อนี่ วงเลี้ยว ล้อหลังเนี่ย ต้องแคบกว่าล้อหน้านะครับ วงเลี้ยวต้องน้อยกว่าครับไม่งั้นไม่ได้ครับ โอ้ เจอรถแรงครับหนู โอ้ เจอของแท้ครับโทรหนึ่งออมทรัพย์อิงอุ่นครับนี่ ดูเจอคุณปู่ครับเจอคุณปู่ แก้ว ไปแล้วครับหนู อันนี้น่าจะอะไรนะ ชื่ออะไรผมไม่รู้นะครับนี่ โอ้อย่างเท่เลยครับ นี่เข้าขาครับนี่ วงเลี้ยวเนี่ยมันต่างกันครับถ้าเราเอาเลี้ยวเสมอกันเนี่ยมันจะกินยางครับนี่สังเกตง่ายเลยรถมันจะกินยางครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีสูตรครับนี่เห็นไหม ยางหน้ามันจะสวยครับ ดอกเต็มครับ แต่ดูยางหลังครับ ยางหลังก็จะเหลือแค่นี้ครับ ใส่พร้อมกันนะครับยางปีเดียวกัน ว่า เสียครับ ไม่ไหวเลย ก็ ยังว่าครับรถใช้งานครับ เดี๋ยวเราลองสูตรนี้ดู ช่างก็กำลังถอดนะครับหนึ่งล้อครับ วันนั้นก็ปะไปนะครับเส้นนี้เหยียบตะปู ปะไป ช่างเวลาเอาไอ้ ช่างจัดการให้เลยครับ ของแท้ครับนี่ วัยรุ่นครับวัยรุ่นทำกินครับนี่ สุดจัดเลยนะไอจีนะ ตอนนี้ก็กำลังถอดครับ เดี๋ยวเรามารอดูว่าใส่เส้นนี้ใส่ไปจะสวยไหม เดี๋ยวลองดูเลย ก็ เสร็จพิธีครับพี่น้องนี่ อย่าเบรกไหมเว้ย มันต้องอย่าเบรกเนาะ เดี๋ยวติดเครื่องกันเด้อมันไม่มีลม เดี๋ยวรอลมก่อน รอลมครับพี่น้องมันต้องเหยียบเบรกครับถ้างั้นมันใส่ยาก ก็จะเล็กกว่าล้อหน้าครับแต่ว่า เขาว่ามันนิ่มดีครับ ต้องลองครับไม่ลองไม่รู้ครับ ยางเก่าก็สวยๆครับ ยางผมสวยทุกเส้นครับหนวดยังไม่หลุดเลยดู ดอกเต็มครับ เก็บไว้เป็นอะไรครับ ให้ช่างใส่ดูครับ คือไหม นี่ เจอล้อเล็กเป็นไงอ่ะพี่น้อง สุดจัด สุดไหมล่ะ ล้อเตี้ยครับ เท่ดีว่ะ นี่ครับ ก็ ผมว่าดูดีกว่าเดิมนะครับ มันเท่ดี ล้อมันเล็กครับ เนี่ยถ้าเราใส่ยางนี้แต่ทีแรกเลยเราไม่ต้องเว้าหลบซุ้มล้อนะครับนี่ ไม่ต้องเว้าครับ เพราะว่า ใช้ได้เลยครับ แต่ว่าตอนนี้ ผมตอนนั้นยังไม่มีสูตรครับ ก็เลยใส่ยางใหญ่ ไม่ใช่ใส่ยางใหญ่ครับยางเดิมครับมากับรถครับ อันนี้ยางใหม่มา12เส้นเลยนะครับยางมีแต่ดอกเต็มมา12เส้นเลย เอ้ย11เส้นอีกเส้นหนึ่งมันรั่วครับผมเปลี่ยนใหม่ นี่ แต่ว่ามันได้ยางอะไรมาด้วยครับนี่ก็ยางอะไรของผมนะครับนี่ เส้นนี้ก็ของผม สบายเลย คันนี้คุ้มครับบอกเลยคันนี้คุ้มมาก แล้วก็พวกช่วงลงช่วงล่าง เพลาเพลแหนบคันตรงข้างหน้านี่ใช้ได้หมดครับเป๊ะเลย นิ่มๆเลยแหละอันนี้หาไม่ได้หรอก ไว้ใช้งานครับ ก็ อาจจะดูไม่หรูหราหวือหวาเหมือนรถอู่นะครับแต่ว่า story มันต่างกันครับบื้อ รถปั้นกับรถอู่ครับ story มันต่างกันครับผมบื้อ นี่ครับ บอกตามเขาด้วยพี่น้อง เนี่ยเดี๋ยวให้ช่างยิง เดี๋ยวใส่ฝาครอบใส่อะไรไปเดี๋ยวดูกันว่าจะสวยไหม อ่ะตอนนี้ก็ได้ยางใหม่ครับ ยาง คู่หลังเล็กกว่าเดิมแก้วไหมพี่น้อง เดี๋ยวผมไปเอาดูฝั่งนี้หน่อยสวยไหม นี่ครับ ถุงลมครับยกได้ครับนี่ ใส่ถุงลมครับนี่ ถุงลมผมจะเป็นถุงลมแดงครับดูถุงลมรถผมครับ เห็นไหม ใช้ถุงเดียวครับถุงเดียวก็เสียวได้ครับ สุดจัดครับพี่น้อง เดี๋ยวเลย นี่ ดูเสียดายครับ ถ้าไม่ได้เว้าซุ้มล้อนี่สวยเลยครับนี่ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเผื่อยางเล็กยางใหญ่ครับ สุดจัดเลย ช่างก็เติมให้เรียบร้อยครับ ว้า รอเล้ากันเลยครับผม เอาเดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปเด้อ เดี๋ยวเราจะลองวิ่งดูครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะ สวัสดีครับ